สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่างนิกนะครับ วันนี้แต่ชั้นนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาปูพื้นนะครับ วันนี้ ปูพื้นไอ้แผ่นเชื้อราบดกับ18มิลนะครับ ตัวนี้ครับ แผ่นพื้นนี้เราจะหยุดตะปูเกี่ยวนะครับ ครับชั้นนี้ก็5ชุดนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับ ครับที่มาทั้งหมดวันนี้ก็มากัน5คนนะครับอยู่
ครับข้างหลังอีกหนึ่งก็
แผ่นนี้ก็ 2คนนะครับ ปูได้เกือบครึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ก็แผ่นสมาบอร์ดกับไอ เชื้อราบอร์ดครับ ตัวนี้เชื้อราบอร์ด18มิลนะครับ ครับพอเดินได้เดินบนได้นะครับ ตัวนี้ ครับมาข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ ครับเป็นชั้นมองจากด้านหลังนะครับ ตัวนี้ครับ ครับมันจะมีตะไคร่แควนซึ่งก็ตั้งข้องโชว์นะครับ ตรงนี้ ครับทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลา ก็เกือบจะ1เดือนนะครับ ตัวนี้ครับ ครับมันมีรายละเอียดเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ มันค่อนข้างที่จะช้านิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับตั้งชั้นลอยนะครับทั้งหมด ครับตอนนี้ก็เรือไม่เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีทำบันไดกับปูพื้นนะครับซึ่งก็มีงานเก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ ว่าอยากจะทำแบบลักษณะแบบนี้โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรจากนิกนะครับ 0995403363 นะครับ หรือ จะโทรมาถามอย่างอื่นก็ได้ครับ ว่าลักษณะการ ทำหรือจะใช้เหล็กแบบไหน หรือใช้ของวัสดุแบบไหนครับ โทรสอบถามได้นะครับ ยินดีครับ ครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น ไอ้ บันไดเลื่อนนะครับ ตัวนี้ครับ จะบันไดเลื่อน จะเลื่อนไปยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ข้างบนมันจะมีตัวประคองนะครับ จะหล่นยาวๆไปเลยครับ ตอนนี้ความยาวก็อยู่ประมาณ25 เมตรนะครับ ตัวนี้ โอเค ครับก็ประมาณนี้นะให้ดูบันไดเลื่อนนะครับ ครับเดี๋ยวจะดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเข้าวางของเลยนะครับ ครับ ก็จะเป็น วัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับมอเตอร์อะไรแบบนั้นนะครับ ข้างในก็จะมีอีกเยอะนะครับ ครับสนใจก็มาสอบถามได้นะครับ ตรงนี้อยู่ที่สามแยกวังโต้ครับอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับ ครับ มาแล้วเดี๋ยวจะติดใจนะครับ ตรงนี้ครับ ครับ ตรงนี้ชื่อร้านก็พลาซ่าโฮมนะครับ อยู่สามแยกวังโต้ครับ ถ้ามาจากหน้าอำเภอก็อยู่ขวามือนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ